ลูกเขยมังกรบทที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด การแข่งเริ่มได้ ที่แท้งานพิธีเปิดเป็นการสร้างบรรยากาศ ในขณะเดียวกันก็เพื่อยกระดับของงานการแข่งขันคืนนี้ด้วย แต่ตอนนี้มีปัญหาอย่างเปิดเผยกับพวกผูชางวูนแล้ว พวกผูชางวูนจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ไม่ต่างกันแล้ว ครับคุณชายโป เจ้าหน้าที่รับคำสั่งในทันทีจากนั้นก็ยิ้มโค้งคำนับให้เฉินเฟิงและจี้หงเล็กน้อย พอคำนับเสร็จเขาก็หมุนตัวเร่งฝีเท้าไปยังเวทีที่จัดขึ้นมาชั่วคราวด้านหน้า พี่เฟิงพวกเราไปกันมั่งไหม วู่เหวินโปถาม ได้ เฉินเฟิงพยักหน้าจากนั้นก็นำทีมนักแข่งรถหวาเซี่ยกับวู่เหวินโป จี้หงเดินไปข้างหน้า พิธีเปิดกำลังจะเริ่มขึ้นนักแข่งรถที่มาจากทั่วทุกสารทิศและผู้ชมที่มาชมในคืนนี้พากันเดินมาที่เวทีที่จัดขึ้นชั่วคราว คนนับพันกว่าตามองไปมีแต่หัวคนดำมืดไปหมด ตรงข้ามเวทีมีจัดการวางโต๊ะและเก้าอี้ไว้เป็นแถว บนโต๊ะทุกตัวจะมีวางน้ำเปล่าไว้ ตามกำหนดการแล้วจะมีคนใหญ่คนโตจำนวนหนึ่งมานั่งลงมองดูพิธีเปิดในคืนนี้ และตัดริบบิ้นถือเป็นประกาศเริ่มต้นการแข่งขันด้วย จากนั้น เพราะผูชางวูนนำนักแข่งรถกาวลี่เข้าไปในห้อง วี ไอ พี ช่วงตัดริบบิ้นเลยได้แต่ยกเลิกไป เดิมวู่เหวินโปคิดจะเชิญเฉินเฟิงมานั่งเป็นประธานในพิธีเปิดแทน แต่โดนเฉินเฟิงปฏิเสธดังนั้นไม่ว่าจะเป็นวู่เหวินโปหรือจี้หงต่างไม่ไปนั่งที่ประธาน ทำให้มีแต่นักธุรกิจที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ยันเจียงจนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีนั่งอยู่ไม่กี่คนเท่านั้น เทียบกับพิธีเปิดของงานเลี้ยงบางงานแล้ว การแสดงของพิธีเปิดนี่ตื่นเต้นกว่าเยอะ สี่เพลงมีสองเพลงจากเน็ตไอดอลหนึ่งเพลงจากดารานำที่มีชื่อเสียง แถมยังเป็นเพลงเร็วทั้งหมดเพลงสุดท้ายเป็นเพลงใหม่ของนักร้องเสียงดีจากหวาซี่ยอฮิปฮอปจังหวะมันมาก บวกกับแสงไฟและพลุหลากสีพริบตาเดียวจุดประกายมันไปทั่วสนาม เทียบกับเพลงแล้วการเต้นเองก็ไม่ด้อยกว่าเลยมีทั้งการเต้นสมัยใหม่ของสาวสวยขายาวกลุ่มหนึ่ง และมีการเบรกแดนซ์แมชชีนแดนซ์และการเต้นรูดเสาของเทพธิดาสาวสุดเซ็กซี่อีก จากนั้น ที่ทำให้ทุกคนโห่ร้องเมามันที่สุดคือรายการสุดท้าย สาวสวยใส่ชุดแข่งรถสุดเซ็กซี่สี่คนแสดงฝีมือการขี่มอเตอร์ไซค์วิบาก แสดงเทคนิคท่ายากต่างๆเข้ากันได้ดีกับหัวข้อหลักในวันนี้ พอพิธีปิดเสร็จสิ้นลงผู้คนพากันไปที่จุดเริ่มต้นของลู่แข่ง สองด้านของลู่แข่งจุดไฟไว้หลายกอง และยังวางสเตอริโอเครื่องใหญ่ไว้สองอันด้วย เพลงเฮฟวี่เมทัลดังกระหึ่มออกมาจากสเตอริโอ แหวกท้องฟ้ายามค่ำคืน จุดเริ่มต้นของลู่แข่งวาดเส้นขาวเด่นชัดไว้หนึ่งเส้น โดยมีสปอตไลท์ส่องกระจ่างเห็นชัดเจน ตอนนี้นักแข่งรถมอเตอร์ไซค์หกคนขี่รถตัวเองมาเรียงกันเป็นแถวที่จุดเริ่มต้น รอเวลาเริ่มแข่ง บอรือนอ บอรือนอ ในหมู่พวกเขามีบางคนเริ่มเหยียบคันเร่ง เสียงคันเร่งกลบทับเสียงเพลงเฮฟวี่เมทัลจากสเตอริโอลงไป ควันดำโขมงลอยไปตามลม ผ่างอ ตอนนี้เองแสงสปอตไลท์ส่องจากที่สูงลงมาที่จุดเริ่มต้น ปะทะเข้ากับร่างหนึ่ง นั่นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนหนึ่งที่รูปร่างดีสุดๆ เธอเป็นนางแบบมืออาชีพที่ทางสนามแข่งรถใต้ดินนี่จ้างมาด้วยเงินเดือนสูงลิ่ว เจ้าหน้าที่สาวเซ็กซี่ของที่นี่ เธอสูงราว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซน ผมยาวสยายพลิ้วไสวพาดบ่าใบหน้างามล้ำตกแต่งด้วยเครื่องสำอางพอเหมาะพอเจาะ ปากงามเติมด้วยลิปสติกสีแดงสดหน้าอกหน้าใจเต่งตึงเอวคอดกิ่วขาเรียวยาวขาวราวหิมะประกบคู่กับรองเท้าส้นสูงสีดำ ดูดึงดูดสายตาคนสุดๆภายใต้แสงสปอตไลท์เธอก้าวเดินอย่างเซ็กซี่ไปตามจังหวะดนตรี มือขวายกขึ้นเหนือหัวยื่นนิ้วชี้ออกไป และยักย้ายส่ายเอวอันแสนเซ็กซี่ไปตามจังหวะเพลง ว้าว ถอดเลย รีบถอด ขีดจุด บรรยากาศระเบิดในที่สุดภายหลังการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่สาวสุดเซ็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นนัก ถอดเลย รีบถอด ขีดจุด บรรยากาศระเบิดในที่สุดภายหลังการปรากฏตัว ถอดเลย รีบถอด ขีดจุด บรรยากาศระเบิดในที่สุดภาย ถอดเลย รีบถอด ขีดจุด บรรยากาศระเบิดในที่สุดภายหลังการปรากฏตัวของเจ้าหน้าที่สาวสุดเซ็กซี่ ไม่ว่าจะเป็นนักแข่งรถที่มาจากทั่วทุกสารทิศ หรือนักแข่งที่มาดูการแข่งทางนี้ก่อน ต่างพากันโห่ร้องอย่างตื่นเต้น เหมือนจะสนองความต้องการผู้ชมเจ้าหน้าที่สาวเซ็กซี่ย่างก้าวอย่างเซ็กซี่มาที่จุดเริ่มต้นลู่แข่ง โยนบิกินี่ท่อนล่างในมือตัวเองใส่ผู้ชม ทำเอาคนเฮโลแย่งกัน หลายวินาทีผ่านไปนักแข่งที่มาจากซีเปยอคนหนึ่งแย่งได้ ชูขึ้นพลางเต้นอย่างตื่นเต้น ส่วนเจ้าหน้าที่สาวก็ยื่นมือขวาไปด้านหลัง ถอดตะขอบิกินี่ท่อนบนด้วยมือเดียว บิกินี่ท่อนบนร่วงลงมาจนถึงแขนเล็ก เผยให้เห็นบิกินี่ท่อนที่สองเธอถึงรีบถอดบิกินี่ท่อนบนออกจากนั้นก็หมุนคว้างในมือก่อนโยนออกไปอีก ผู้ชมกรูแย่งกัน พอถอดเสร็จเธอก็ถอดรองเท้าส้นสูงออกก้าวขึ้นเวทีด้านหน้าจุดเริ่มต้น และย่อเอวลงเผยให้เห็นเนินอกเต่งตึง ค่อยๆถอดกางเกงในชิ้นแรกออก ต่อมาเธอก็ถอดบิกินี่สามชั้นติด ตามด้วยกางเกงในผู้ชมแทบสะกดกลั้นไว้ไม่อยู่ นักแข่งทุกท่านที่เคารพต่อไปฉันจะถอดบิกินี่ชั้นสุดท้าย เตรียมตัวให้ดีนะคะ ตอนนี้เองเจ้าหน้าที่สาวถือไม้พูดออกมาแบบนี้ ว้าว โว้ว เสียงตอบรับเธอคือเสียงโห่ร้องของผู้ชมและเสียงเร่งคันเร่งของบรรดานักแข่ง เจ้าหน้าที่สาวยิ้มอย่างเย้ายวน ยื่นไม้ในมือตนให้กับทีมงาน จากนั้นเธอใช้แขนข้างหนึ่งปิดหน้าอกไว้และถอดตะขอบิกินี่ด้วยมือเดียวอีกครั้งท่ามกลางสายตาจับจ้องของทุกคน บิกินี่หล่นลงอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นชิ้นสุดท้าย ภายใต้แสงสปอตไลท์หน้าอกเต่งตึงขาวโพลนโผล่ต่อหน้าประชาชี จากนั้นเจ้าหน้าที่สาวใช้สองมือบังมันไว้ ส่วนบิกินี่ก็หล่นจากร่างเจ้าหน้าที่สาวตกลงสู่พื้น โว้ว วินาทีต่อมา พอบิกินี่ตกลงสู่พื้นเสียงคันเร่งดังกระหึ่มขึ้นทันที รถมอเตอร์ไซค์หกคันพากันพุ่งออกไปตามๆกันผ่านจุดเริ่มต้นไปในความมืดเบื้องหน้า การแข่งขัน เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ตามกำหนดการแข่งขันในคืนนี้แล้ว การแข่งรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งรอบการแข่งรถห้ารอบการแข่งรถมอเตอร์ไซค์ถือเป็นออดีไรฟอร์จริงๆความสนใจของผู้ชมไม่มากนักต่างพากันมาดูพิธีเปิดและการแข่งขันด้านนอก พอเริ่มแข่งแล้วผู้ชมก็กระจายกันกลับไปยังชั้นสาม พี่เฟิงการแข่งรอบหนึ่งอย่างน้อยต้องครึ่งชั่วโมง พวกเราไปห้อง วี ไอ พี ชั้นสามกันไหม พอเห็นผู้ชมเริ่มกระจายกันไปวู่เหวินโปก็ถาม โอเค เฉินเฟิงพยักหน้าจากนั้นก็เดินไปกับวู่เหวินโปและจี้หงทางชั้นสาม พอเข้าห้องโถงในชั้นสามเฉินเฟิงก็เห็นเจ้าหน้าที่อธิบายสาวสวยคนหนึ่งยืนอยู่บนเวทีใช้ปากกาเลเซอร์ชี้อธิบายการแข่ง นี่เป็นจุดตรวจจุดแรกของพวกเราห่างจากจุดเริ่มต้นประมาณห้ากิโลเมตรรถคันแรกที่ผ่านไปคือนักแข่งกาวลี่เบอร์สอง เจ้าหน้าที่สาวอธิบายในเวลาเดียวกันมุมขวาบนสุดบนขอขนาดใหญ่ก็แสดงอัตราต่อรองที่อัปเดตที่สุดซึ่งนักแข่งรถกาวลี่เบอร์สองที่เพิ่งผ่านจุดตรวจตัวแรกไปเขามีอัตราต่อรองต่ำที่สุดดูมีความหวังว่าจะคว้าแชมป์มากที่สุด ส่วนอันดับสองและอันดับสามก็เป็นนักแข่งกาวลี่ทั้งหมดพวกเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามติดนักแข่งกาวลี่เบอร์สองผ่านจุดตรวจจุดแรกไป ผลลัพธ์นี้ทำให้คิ้วของวู่เหวินโปกับจี้หงเริ่มขมวดแน่นขึ้น ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เตรียมตัวมา